tabongdon channel สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ powerbank นะครับ ตอนนี้นะครับก็มี powerbank หลายยี่ห้อหลายรุ่นมากเลยนะครับ ที่กำลังเป็นที่นิยมกันนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ก็คือว่าผมนะครับ โจทย์ก็คือว่าหลายคนนะครับ เลือก powerbank เนี่ย การตัดสินใจครับที่จะเลือก powerbank หนักหรือไม่หนัก จะเอาเบาหรือไม่เบา จะมีความจุหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหรือสามหมื่นตรงนี้นะครับ ก็จะแนะนำแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักเลยนะครับ ตรงนี้ว่าใครจะรับได้รับไม่ได้ยังไงนะครับ ก็คือเป็นการพกพานะครับสำหรับผมนะครับจะแนะนำว่าของผมนะครับ เลือกที่ตัวหมื่นหนึ่งนะครับหมื่นมิลลิแอมนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าน้ำหนักของเขานะครับไม่หนักมากนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะพกพาไปได้หลายที่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สะดวกด้วยนะครับในการพกพานะครับ ถ้าใครไปซื้อตัว สองหมื่น นะครับ ก็เท่ากับว่าเราถือตัวเราถือ สองหมื่น ใช่ไหมน้ำหนักมันก็จะเท่ากับสองกล่องนี้เลยนะครับ บางทีมันอาจจะหนักไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกซื้อตัวที่หมื่นมิลลิแอมนะครับ แล้ว แล้วก็น้ำหนักเขานะครับอยู่ประมาณ สองร้อย กรัมนะครับ สองร้อยยี่สิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับ ก็น้ำหนักพอๆกับมือถือที่เราถือเลยนะครับ แล้วในส่วนของการเลือก power bank นะครับ หนึ่งในนั้นนะครับที่ผมเลือกผมจะดูตัว พี ดี ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ พี ดี นะครับของ power bank นะครับ ตอนนี้ออกมานะครับก็จะเป็นพวก สิบแปด วัตต์กับ ยี่สิบ วัตต์ เป็นสัดส่วนใหญ่ ตรงนี้ผมก็เลือกเป็นตัว ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตรงนี้นะครับทำไมถึงเลือกยี่ห้อนี้ใช่ไหมครับ ยี่ห้อนี้นะครับ acmic นะครับ acmic นะครับผม ตรงนี้นะครับ acmic acmic เขาจะมีผลิตภัณฑ์หลายตัวมากเลยนะครับ ผมก็เฉพาะเจาะจงเนาะโฟกัสที่ตัวหมื่นแอมป์ก็เลยเลือกสองตัวนี้มานะครับ สองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวซ้ายมือนะครับจะเป็นจะเป็นรหัสตัว A ตัว เอ สิบเอ็ด พี ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ เอ สิบเอ็ด พี ดี นะครับ เป็นตัวหมื่นแอมป์นะครับ ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ตัวตัวนี้นะครับ ที่มีจอหน้าจอดิจิตอลนะครับ เป็น เอ สิบสาม พี ดี PD เป็นตัว Pro นะครับ ตรงนี้ราคาต่างกันครับ ตัว สิบเอ็ด นะครับ สองตัวนี้เป็น พี ดี เหมือนกันนะครับ ชาร์จไว fast charge นะครับ น้ำหนักเท่ากันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็วัสดุอะไรเหมือนกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ แตกต่างนะครับก็คือเป็นตัวไฟแสดงโชว์นะครับ ตัว สิบเอ็ด นะครับ เป็นไฟเป็นเม็ด แอล ซี ดี นะครับ แต่ตัว สิบสาม นะครับ จะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ เห็นไหมครับ เป็นหน้าจอที่เป็นตัวเลขนะครับ ดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถูกใจเลยครับว่าใครจะชอบแบบไหน แต่ผมก็ ซื้อมาทั้งสองแบบเลย นะครับ ในราคาที่แตกต่างกันนะครับ ตัว สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ สามร้อย บาทนะครับ ตัว สิบสาม นะครับ ก็ตัวละประมาณ สามร้อย กว่าบาท สี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะแกะกล่องตัว สิบเอ็ด กันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับสำหรับตัว สำหรับตัว เอ สิบเอ็ด พี ดี นะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ วัสดุ เอ สิบเอ็ด พี ดี นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ดำเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านด้านข้างนี้ก็คือปุ่มเปิด นะครับนี่ครับ มี ตัวเม็ด แอล อี ดี แสดงนะครับ ความจุนะครับ ข้างๆมีไมโครนะครับ แล้วก็ช่องชาร์จเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ ตรงกลางเป็น Type C นะครับ ตัวไมโครนะครับ เป็น สิบแปด วัตต์นะครับ ยู เอส บี C เป็น ยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ทั้งสองข้างนี้เป็น สิบแปด วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็น เอ สิบเอ็ด นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ เอ สิบเอ็ด เป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในกล่องของ เอ สิบเอ็ด กันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนกันนะครับ วัสดุดูดีมากเลยนะครับผม เอ สิบเอ็ด นะครับ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับ เขาก็จะรับประกัน หนึ่ง ปี นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าแกะกล่องออกมานะครับ ก็เนี่ยครับ มีเท่านี้เลย นะครับ มีตัวสายชาร์จของเขานะครับ สายชาร์จของเขาที่แถมมาก็จะเป็นไมโคร นะครับ ครับผม แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นใบ แนะนำคู่มือ นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น เอ สิบเอ็ด พี ดี นะครับ แค่นี้เอง นะครับ เขาก็แนะนำนะครับว่า ตำแหน่ง ตรงไหนบ้างมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ สามารถชาร์จ มือถือพร้อมกันได้สองเครื่องเลย นะครับ ตรงนี้นะครับ พร้อมๆกัน ผ่านไปจาก เอ สิบเอ็ด พี ดี นะครับ ก็คือ เอ สิบสาม พี ดี Pro ตัวนี้ยังไม่แกะเลย เพิ่งแกะเลยครับ เดี๋ยวผมแกะสักครู่หนึ่ง เอ สิบสาม นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตา เอ สิบสาม เลย ทั้งสองตัวนะครับ มีสอง มีให้เลือกสีนะครับ เป็นสีดำกับสีขาวนะครับ ผมเลือกเป็นสีดำครับ อ้าว ทำไมกลายเป็นเสียสายสีขาวนะเนี่ย ตัวนี้ สายชาร์จตัวสีขาว หมดแล้ว หลังจากนั้นก็มีคู่มือแนะนำเหมือนกันนะครับในนี้นะครับ แล้วก็ห่อพลาสติกมาเนาะนะครับ ตรงนี้นั่น นี่คือตัว เอ สิบสาม พี ดี Pro นะครับ เห็นไหมครับ มีหน้าจอด้วยนะครับ ตรงนี้ช่องชาร์จเหมือนกันนะครับ Type C นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ Input Output ได้เลยนะครับ ก็คือชาร์จออกไปที่มือถือใช้ Type C ได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาตัว power bank หมดนะครับ ไฟหมดนะครับ ต่อช่อง ยู เอส บี ได้เลยนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟเข้ามานี้นี้ให้เต็มนะครับ ทั้งสองตัวเหมือนกันเลยนะครับ ตัว ยู เอส บี C เนี่ยเป็น Input และก็ Output Output ในตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ช่อง Micro นะครับ Micro ตัวเนี้ยจะเป็นแค่ Input นะครับ เห็นไหมครับ ช่องข้างๆเนี้ย Micro ยู เอส บี นะครับผม เป็นแค่ Input อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ Output นะครับ แล้วก็อีก Output นึงนะครับ ก็คือ ยู เอส บี นะครับ ทั้งสองข้างที่มีสีส้มนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกดไฟดูนะครับ ของตัว เอ สิบสาม พี ดี Pro เป็นไงครับ ตัวก็จะเป็นตัวเลขในลักษณะแบบนี้เนาะนะครับ ใครชอบเป็นตัวเลขดิจิตอลก็ต้องซื้อเป็นตัว เอ สิบสาม พี ดี Pro นะครับ ตัวนี้หมื่นมิลลิแอมนะครับ น้ำหนักเบามากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือใครที่ชอบเป็น เอ สิบเอ็ด พี ดี นะครับ เหมือนกันครับ เป็นเม็ดๆเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่เลือก อยู่ที่ชอบอย่างไรนะครับ แล้วก็วัสดุนะครับ ดูดีนะครับ เป็นสีดำเมทัลลิกเลยนะครับ ก็ดำออก ดำออกทรายๆหน่อยนึงเนาะนะครับ ตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับ แผ่นหลังก็เหมือนกันเลยครับ ตรงนี้นะครับ ความหนาเท่ากันนะครับ น้ำหนักเท่ากันนะครับ เลือกซื้อกันได้นะครับ ตรงนี้คือมาแนะนำนะครับ ใน ใน powerbank ที่ดีๆนะครับ ที่ได้ใช้มานะครับ ก็เลยมาแนะนำทุกคนนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลานะครับ เวลาเราจะชาร์จ ชาร์จไฟนะครับ เข้า เข้า power bank นะครับ ผมแนะนำนะครับ ก็คือให้ใช้ เป็น ชาร์จไฟเข้าที่นี่ครับ ยู เอส บี ซี นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไปเสียบได้เลยนะครับ มันจะชาร์จไวนะครับ ตรงนี้ถ้าเราใช้ ยู เอส บี ซี นะครับ ตรงนี้ก็คือทุกคนก็ นะครับ เป็นในลักษณะรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ของผมหัวชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ของเขาก็รับได้ที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็น อุปกรณ์เสริมมาเนาะนะครับ ตรงนี้ แนะนำนะครับ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็เวลาจะชาร์จ ไฟออกไปที่มือถือ ใช่ไหมครับ เราก็นำสายชาร์จมาได้เลยครับผม ครับของผมนะครับเป็น iPhone นะครับ นี่ครับผม ของผมนะครับเป็น iPhone เนาะ ผมก็สาย Lightning ของผมนะครับ หัวหนึ่งเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ หัวหนึ่งเป็น Lightning เนาะ ผมก็เสียบ ยู เอส บี ซี ได้เลยครับ ไฟก็ติดขึ้นมา แล้วก็เสียบ iPhone ได้เลยครับผม เรียบร้อยชาร์จแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เป็นหน้าตาของตัว ตัว เอ สิบเอ็ด พี ดี นะครับ ที่เวลาชาร์จของเขาไฟ ปกตินะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราจะเห็นเป็น ไฟเม็ดสีขาว นะครับ ทั้งหมดเลยสี่ดวง แต่เวลาถ้าอุปกรณ์มีการชาร์จนะครับ ไฟตรงเม็ดตรงนี้นะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็คือสถานะของตัว เอ สิบเอ็ด พี ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์สวยงามมากเลยครับผม แนะนำเลยครับ ในราคาไม่แพง นะครับ ในแอปสีส้มหรือไม่ก็ในแอปอีกตัวหนึ่งนะครับ คู่แข่งด้วยกันแอปสีน้ำเงิน นะครับผมตรงนี้ อ๋อ ไม่ว่าในแอปสีส้มหรือว่าในแอป L นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ลองดูราคากันดูนะครับ ครับผม ทั้งนี้นะครับ ทั้งนี้นะครับ ตัวนี้มาให้ดูอีกที เอ สิบสาม PD Pro เป็นไงครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จไฟออกไปที่ iPhone กันเนาะ ใช้ เอ สิบสาม กันนะครับ แล้วสถานะก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองเสียบดูเนาะนะครับ นั่งติดแล้ว หน้าจอเขาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือบอกไว้ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ไฟสีไฟก็ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ยังคงรูปเดิมอยู่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ๋อ นี่ มีสีเขียวแล้ว เห็นไหมครับ มีเม็ดสีเขียวขึ้นแล้ว กำลังชาร์จอยู่ ถ้าใครชอบแบบนี้ นี่เป็นเม็ดสายฟ้าเนาะ ถ้าใครชอบแบบนี้แบบสวยงามก็เลือกเป็นตัวหน้าจอที่เป็นเลขดิจิตอลได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็รับประกันหนึ่งปีเนาะนะครับ ก็ทุกคนนะครับ ก็ลองเลือกซื้อดูนะครับ แต่ก็ถามว่าทำไมผมไม่เลือก สองหมื่น นะ ก็อย่างที่บอกเนาะ น้ำหนัก สองหมื่น มิลลิแอมป์เนี่ย ตัวเวลาเราถือเนี่ย มันหนักร่วมๆ สี่ร้อย กรัมเลยนะครับ สี่ร้อย กว่ากรัมเนี่ย มันผมว่ามันหนักไป เวลาเราพกพาไปไม่ค่อยสะดวกครับ ผมเลยเลือกเป็น หมื่นแอมป์ทั้งสองตัวนะครับ ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับผม ครับ บ๊ายบายครับ สวยงามมากเลยครับ fast charge ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ พี ดี เป็น พี ดี แล้วก็เป็น ยี่สิบ วัตต์ ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเลือก สิบแปด วัตต์ มันก็จะชาร์จช้ากว่านี้เนาะ เราเลือกเป็น ยี่สิบ วัตต์เลยนะครับ ครับผม บ๊ายบาย